คือคิดว่า product เราดีแล้ว มันไม่ใช่เลย พอได้เรียนแล้วทำให้รู้ว่ามันมีหลายองค์ประกอบทำให้ผมสามารถที่จะยกระดับธุรกิจผมให้ไปได้เร็วขึ้น
ผมว่ามันได้พลัง มันเป็นพลังที่เกิดจากองค์ความรู้ที่เราได้มา มันถึงเวลาแล้วที่เราจะทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลง
การที่เราทำธุรกิจครอบครัวมาก่อนทำให้เรายึดติดกับมุมมองเดิมๆ CPN LEAD คือคอร์สที่เปิดมุมมองใหม่ทางธุรกิจนะคะ ให้แนนได้ต่อยอดธุรกิจที่บ้านกลายมาเป็นการสร้างแบรนด์ใหม่คือ Wintel ค่ะ
คอร์ส CPN LEAD มันก็เหมือนกับทางด่วนนะครับที่แบบทำให้ผมสามารถที่จะยกระดับธุรกิจผมให้ไปได้เร็วขึ้น Product ของเราก็มีซาลาเปาแป้งโฮลวีตนะครับมีขนมจีบไม่มีมันเลย แล้วก็เกี๊ยวซ่าแป้งที่ดีต่อสุขภาพครับ ตอนแรกเราคิดว่าสินค้าเราก็ดีพอแล้วครับพอมาเรียน CPN LEAD เนี่ยทำให้ผมเรียนมากขึ้นแหละเกี่ยวกับ Customer Journey แล้วก็เรื่อง Retail Management ที่แบบมาปรับใช้กับร้านให้แบบไปได้แบบเร็วมากขึ้นครับว่าพอได้มาเรียนเนี่ยมันทำให้ได้ยกระดับกรอบความคิด แล้วก็ถ้าเรายังคิดเหมือนเดิมเนี่ยเราก็คงอยู่ที่เดิมครับ
พอได้ทราบข่าวว่าจะมีคอร์ส CPN LEAD ขึ้นมานะครับก็อย่างที่ทุกคนเดาได้มันก็แวบเข้ามาในหัว มันต้องเกี่ยวกับ retail แน่นอน คิดดูนะครับว่ามันจะมีโอกาสสักกี่ครั้งนะครับที่เราจะมีผู้บริหารของทาง ซี พี เอ็น คอยเดินประกบเรา เดินทัวร์ไปรอบห้าง แล้วก็บอกเราว่าลูกค้าเนี่ยครับแต่ละคนมีพฤติกรรมยังไง ในมุมมองของคนที่มีประสบการณ์มาหลายสิบปี แล้วก็บอกว่าพฤติกรรมเหล่านี้มันแปลเป็นความหมายของด้าน retail ได้ยังไงบ้าง คอร์สนี้ก็จะได้ connection แล้วก็ได้เรียนรู้กับ retail ตัวจริง แล้วก็ได้แรงบันดาลใจ ได้การกระตุ้นว่าเฮ้ยมันมันเหมือนไปเรียนแล้วมีพลังอะที่เราได้เจอคนไฟแรงๆ ที่อยู่ในอุตสาหกรรมต่างๆ
สำหรับแนนคอร์ส CPN LEAD คือคอร์สที่ให้แนนได้เปิดมุมมองใหม่ทางธุรกิจ ได้ต่อยอดธุรกิจครอบครัวกลายเป็นการสร้างแบรนด์ใหม่คือ Wintel ค่ะ คือการที่เราทำธุรกิจครอบครัวมาก่อนนะคะทำให้เรายึดติดกับมุมมองเดิมๆ การที่มาเข้าคอร์ส CPN LEAD ทำให้เราเกิดมุมมองใหม่ พอได้เข้ามาเรียนก็ได้เจอหัวข้อ Co-branding ทำให้เราจุดประกายความคิด ว่าโอเค หัวข้อนี้น่าจะทำให้เราต่อยอดธุรกิจไปได้ ไป co-branding กับ Miss Tour โดยการนำสินค้าของมิสทัวร์ซึ่งเป็นสินค้าสำหรับผู้หญิงนะคะ เป็นสินค้าไลฟ์สไตล์จากประเทศเดนมาร์กมาผนวกกับธุรกิจที่เรามีอยู่สำหรับนักธุรกิจรุ่นใหม่นะคะ แนะนำเลยว่าควรจะ take คอร์ส CPN LEAD มีทางทฤษฎี มีการทำเวิร์กช็อป จะได้โอกาสเปิดร้านค้าจริงนะคะ บนศูนย์การค้าที่เป็น Prime Location ได้ test สินค้ากับลูกค้าจริง และได้ feedback กลับมาในทันที ถ้าคุณมา take คอร์ส CPN LEAD รับรองว่าคุณจะได้เจอกับไอเดียว้าวค่ะ
ผมก็ขอแนะนำเลยว่ามาเรียนเถอะนะครับ เราอยากเรียนเรื่อง Retail Marketing เราจะไปเรียนกับใคร นอกจากเซ็นทรัล
พลาดไม่ได้ครับ
ผมพัฒนาพงษ์รานุรักษ์นะครับ ซี อี โอ Divana Spa และก็ Divana Cafe นะครับ ตอนนี้อยู่ในยุค สี่จุดศูนย์ ซึ่งมันเป็นยุคของ Fast and Furious ฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในคอร์ส CPN LEAD เนี่ยก็จะพัฒนาผู้ประกอบการ SME รุ่นใหม่ ให้มีความทันสมัยฉับไว มีนวัตกรรมใหม่ๆ ในการทำธุรกิจ เราจะปั้นคุณให้เป็นแชมเปี้ยนครับ เราเรียนรู้จริงครับ ได้เรียนแบบ practical จริงๆ Networking ครับ เราจะมีพันธมิตรธุรกิจทางด้าน retail ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ อยู่ที่นี่ครับ ขอเชิญชวนท่านผู้ประกอบการรุ่นใหม่นะครับ เข้ามาร่วมกันพัฒนาศักยภาพนะครับ เป็นผู้นำผู้ประกอบการนะครับ ในคอร์ส CPN LEAD รุ่นที่ สอง ครับ แล้วพบกันนะครับ